สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาดูการร้อยดอกรัก หรือร้อยมาลัยซีกนะครับ ยกตาโดยที่จะมีกลีบดอกรักสีชมพูแบบนี้ด้วย ที่ขั้นตอนในการทำเรามาดูกันนะครับ เราจะพ่นดอกรักให้เป็นสีชมพูนะครับ ขั้นแรกก็เอาร้อยดอกรักใส่เข็มก่อนนะครับ กี่ดอกก็ได้ แล้วก็ใช้สเปรย์นะครับ สีชมพูนม วิธีพ่นนะครับ ก็เอาเข็มจับด้านตูดดอกมันขึ้นนะครับ แล้วก็เขย่าสี แล้วก็ฉีดแล้วก็หมุนไปนะครับ นี่เราก็จะได้ เราก็จะได้ดอกรักแบบนี้นะครับ เราหาที่เสียบนะครับ ให้ดอกมันแห้งแล้วค่อยเอามาแกะ เมื่อกี้สีไม่ค่อยชัดนะครับ ตอนนี้มาอยู่ตรงที่มีแสง ก็เราก็จะได้ดอกรักสีชมพูนมแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มร้อยกันนะครับ จากเตรียมเข็มนะครับ ให้เรียบร้อยใส่ด้ามจับ แล้วก็ใส่เข็มใส่แป้นให้เรียบร้อยนะครับ ดอกรักที่เราใช้ก็คือจะมีตัวดอกรักกลีบสีขาวไปคลุกแป้งนะครับ ดอกรักสีชมพูที่เราไปพ่น แล้วก็ตัวแกน แล้วก็จะมีดอกบานไม่โรยนะครับ แถวแรกนะครับ ใส่ดอกรักสี่กลีบ แถวที่สองใส่ดอกรักกลีบสีขาวหนึ่งชมพูหนึ่งแล้วก็กลีบสีขาวตามมา แถวต่อไปกลีบสีขาว แล้วก็สีชมพูสอง แล้วก็ตามด้วยกลีบสีขาว แถวต่อไปกลีบสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่แกน แล้วก็ตามด้วยกลีบสีชมพู อันนี้พูดผิดนะครับ เป็นกลีบสีชมพู แถวต่อไปกลีบสีชมพู ตามด้วยแกนสอง แล้วก็กลีบสีชมพูหนึ่ง แถวต่อไปแกนนะครับ ตรงกลางก็เป็นบานไม่รู้โรย แล้วก็ตามด้วยตัวแกน แถวต่อไปนะครับกลีบสีชมพูตามด้วยแกนสอง แล้วก็สีชมพู แถวต่อไปกลีบสีชมพูหนึ่ง แกนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยกลีบสีชมพู แถวต่อไปกลีบสีขาว แล้วกลีบสีชมพูสอง แล้วก็กลีบสีขาวนะครับ แต่ต่อไปกลีบสีขาว แล้วก็สีชมพูหนึ่งกลีบ แล้วก็ตามด้วยกลีบสีขาว อันนี้คือจบหนึ่งตานะครับ ถ้าเราจะเริ่มตาใหม่เราก็เริ่มร้อยตั้งแต่แถวแรกนะครับ ต่อขึ้นไปด้านบนไปเรื่อยๆ อยากได้กี่ตาก็ร้อยไปตามที่ต้องการนะครับ ความยาวก็ลงไปสามารถไปวัดดูในงานที่เราจะต้องใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ตาสุดท้ายแล้วนะครับ ตาสุดท้ายก็คือปิดจบที่ ลายสีชมพูข้างบนหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็เอาแป้น มาปิดไว้ด้านบน เข็มนี้ที่ผมคำนวณไว้ก็คือความยาวสิบนิ้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทำตามได้นะครับ แบบนี้เลย ถ้าใช้ความยาวเท่าไหร่ก็คำนวณเอานะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สวัสดีครับ